สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับนัตตี้นะคะที่ Channel เอ็ม แอนด์ เอ็น Ford นะคะสำหรับวันนี้นะคะนัตตี้จะพามาชมในรุ่น Wildtrak นะคะเป็นตัว สี่คูณสอง ราคาค่าตัวของเขานะคะจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามหมื่นสองพัน บาท ในรุ่น Wildtrak นะคะจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เทอร์โบนะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบนะคะ สองจุดศูนย์ ลิตร แรงม้าสูงสุดของตัว สี่คูณสอง เขานะคะจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้า พิเศษเลยนะคะมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติถึง สิบ สปีดกันเลยทีเดียวสำหรับคันนี้นะคะเป็นโปรโมชั่นพิเศษที่นัตตี้จัดให้ลูกค้าเลยนะคะเป็นโปรฟรีชุดแต่งเต็มรอบคัน ซึ่งคันนี้ลูกค้านะคะทำการสั่งจองรถกับนัตตี้นะคะสั่งจองออนไลน์รถกับนัตตี้จากจังหวัดศรีสะเกษนะคะแล้วก็นัตตี้ต้องทำการนะคะขับรถไปส่งให้กับลูกค้าถึงหน้าบ้านที่จังหวัดศรีสะเกษกันเลยทีเดียวค่ะ ไม่รอช้าดีกว่าค่ะเดี๋ยวนัตตี้พาชมนะคะว่าคันนี้ แต่งอะไรให้กับลูกค้าไปบ้างซึ่งพิเศษไปอีกก็คือลูกค้าสามารถเลือกชุดแต่งได้เองนะคะทุกชิ้นเลยค่ะไปรับชมกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากทางด้านหน้านะคะกระจังหน้า FORD ตัวใหญ่ๆแบบนี้นะคะเป็นกระจังหน้าในแบบของ Raptor สำหรับคันนี้นะคะตัวอักษร Ford ลูกค้าเลือกมาเป็นสีดำเพื่อให้เข้ากันกับสีเดียวของตัวรถนะคะ แล้วก็ตัวกระจังหน้าจะมีเป็นไฟ แอล อี ดี มาให้ด้วยเลยนะคะสามขีดใหญ่ๆแบบนี้เลย เป็นไฟ แอล อี ดี สีขาวนะคะ ถัดมาทางด้านบนนะคะในส่วนของฝากระโปรงตัวนี้จะเป็นสกู๊ปฟิตนะคะลูกค้าขอเปลี่ยนจากตัวแรดนะคะเป็นตัวม้าซึ่งตัวม้าก็ทำสีให้เป็นสีเดียวกับตัวรถนั่นเองสกู๊ปก็คือทำสี ให้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะคือสีดำตัดด้วยกันกับสีดำด้านนะคะเพื่อให้ตัวรถดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ ถัดมานะคะมาดูในส่วนของไฟกันบ้าง ตัวนี้นะคะจริงๆอ่ะไฟเดิมของ Wildtrak เขาเป็นไฟ Bi แอล อี ดี มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light อยู่แล้วด้วยนะคะแต่สำหรับคันนี้พิเศษไปอีกค่ะจัดใส่ให้เป็นไฟ Mustang นะคะ สามขีด มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ที่เป็นไฟเลี้ยวมาด้วยเลยนะคะแล้วก็ตรงกลางทำตาไฟให้กับลูกค้าเป็นสีแดงนะคะก็คือเรียกง่ายๆว่าเป็นลูกแก้วสีแดง ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นวงไฟวงแหวนไฟตัวนี้จะขึ้นขณะที่เราเปิดไฟรถนะคะจะเป็นไฟ แอล อี ดี สีขาวค่ะ ก็ใส่แล้วรถดูดูหล่อเลยนะคะ เรามาดูในส่วนของกันชนทางด้านหน้ากันบ้างนะคะกันชนตัวนี้จะเป็นกันชนหน้าเหล็กของ Hamer นะคะมาพร้อมกับห่วงลากจูงสีแดงในส่วนของกันชนเหล็กของ Hamer เนี่ยเขาจะมีไฟสปอตไลท์มาให้ด้วยนะคะตรงนี้ มาพร้อมกับกันชนเลยส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นไฟตัดหมอกนะคะที่มากับตัวรถเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ ในส่วนของกันชนหน้านะคะที่มีเซ็นเซอร์มากับตัวรถอยู่แล้วนะคะเราเปลี่ยนกันชนให้กับลูกค้าแต่นัตตี้นะคะก็ย้ายตัวเซ็นเซอร์นะคะมาใส่ให้ที่กันชนแต่งด้วยนะคะสามารถใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมเลยจะเป็นเซ็นเซอร์กะระยะหน้านั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ด้านข้างค่ะว่า ด้านข้างแต่งอะไรบ้างนะคะ อ่าด้านข้างเลยที่เห็นเด่นๆตรงนี้ก่อนเลยนะคะ จะเป็นคิ้วล้อหมุดขนาด หก นิ้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นคิ้วล้อสีดำด้าน ตัวหมุดเนี่ยเราจะไม่ได้เจาะตัวถังรถของลูกค้าแต่อย่างใดเลยนะคะ ใส่ตัวนี้ก็ช่วยช่วยกันรอยได้ด้วยนะคะ แล้วก็ใส่เพื่อให้เข้ากันกับตัวแม็กยาง all terrain ที่เราจัดเปลี่ยนให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้เป็นแม็กลายดอกไม้นะคะ แล้วก็เป็นยางจะเป็นยาง all terrain ของ Hankook ซีรีส์ยางของเขานะคะจะอยู่ที่ สอง หก ห้า หกสิบ นะคะ อาร์ สิบแปด นั่นเอง ตัวยาง all terrain เนี่ยเราสามารถวิ่งได้ทั้งทางเรียบและทางลุยด้วยเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามองลอดตรงนี้เข้าไปนิดนึงนะคะ ตัวนี้นะคะตัวแขนแขนยึดตรงนี้ก็เป็นของ Hamer นะคะ เป็นสีแดง แล้วก็แผ่นแข็งข้างใต้อะค่ะ เป็นแผ่นแข็งกันกระแทก กันหินดีดเข้าไปข้างในข้างในใต้ท้องรถได้นะคะ ตัวนี้ก็เป็นแผ่นแข็งกันกระแทกของ Hamer เช่นกันค่ะ มาดูกันที่หูกระจกมองข้าง ตัวนี้ติดตั้งให้เป็นครอบกระจกมองข้างแบบมีไฟนะคะ ไฟที่กำลังกระพริบอยู่ตรงนี้จะเป็นไฟเลี้ยว หรือเวลาที่เราเปิดไฟพามานะคะ ก็จะติด ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นไฟ daylight ทางด้านล่างจะเป็นไฟสีขาว เวลาที่เราเปิดไฟหน้ารถ ตรงนี้จะขึ้นเป็นไฟสีขาวให้นะคะ แล้วก็ทางด้านใต้เขาจะเป็นไฟนี่ค่ะ ไฟส่องสว่างทางเดินให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ตัวนี้บางทีที่ลูกค้าไปจอดรถในที่มืดอะค่ะ เราจะยังมองเห็นว่ามีสัตว์นะคะ หรือมีมีสัตว์มีพิษหรือมีมีอะไรอยู่ตรงนี้ไหมเนาะ ตรงนี้จะเป็นเบ้ารองมือเปิดสีดำด้านนะคะ ก็ช่วยในเรื่องของการกันรอยบางทีลูกค้าใส่แหวนนะคะ ก็จะไม่ไปขูดกับตัวสีของตัวรถนั่นเอง เห็นสติกเกอร์ไหมเอ่ย ตรงนี้เป็นสติกเกอร์แบบพิเศษเลยนะคะ ลูกค้าเลือกสติกเกอร์สาดโคลนนะคะ แต่ขอเปลี่ยนคำว่า Ranger นะคะ เป็นชื่อของลูกค้าเองก็จะเป็นคุณอาร์มและคุณปุ้ยนะคะสำหรับคันนี้ ตัวอักษรฟอนต์ลูกค้าก็เลือกเองได้ด้วยนะคะ เป็นพิเศษเลย หรือลูกค้าท่านใดที่อยากได้สติกเกอร์แบบไหนนะคะ เป็นแบบลายของตัวเองเช่นแบบคันนี้นะคะนัตตี้ก็จัดให้ได้เช่นกันเนาะ ต่อมานะคะ ตรงนี้เลยจะเรียกว่ากาบข้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นกาบข้างแบบเล็กนะคะพอใส่ไปแล้วมันก็จะดูพอดีกันกับตัวรถแล้วก็ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่จนเกินไป เพราะถ้าสมมุติเราใส่เป็นใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ มันจะติดทับกับตัวสติกเกอร์ก็จะไม่เห็นสติกเกอร์เดี๋ยวจะไม่สวยด้วย ซึ่งคันนี้ลูกค้าจะติดสติกเกอร์ไปนัตตี้ก็เลยเลือกเป็นตัวกาบข้างแบบเล็กให้นะคะ ถัดมาทางด้านล่าง ตรงนี้จะเป็นบันไดเหล็กของ Hamer นะคะ ซึ่งบันไดเหล็กของ Hamer เนี่ยเขาก็จะมีไฟส่องสว่างด้านใต้ให้เราอีกด้วยนะคะ ตัวนี้ช่วยส่องทางเดินให้กับเราได้อีกนะคะ และเหล็กเขามีความแข็งแรงนะคะ แล้วก็รับน้ำหนักได้ดีด้วยค่ะ ต่อมาทางด้านบนตรงนี้นะคะ คิ้วกันสาดนัตตี้จัดติดตั้งให้เป็นคิ้วกันสาด ของแท้ของ Ford เลยนะคะ ตัวนี้เป็นของศูนย์เลย ในส่วนของฟิล์มคันนี้นะคะ ลูกค้าเลือกมาเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคัน ซึ่งฟิล์มที่นัตตี้จัดติดให้ลูกค้าเป็นฟิล์มเซรามิกค่ะ ทางด้านบนเลยราวหลังคานะคะ จะมากับตัวรถแล้วพิเศษเลยนะคะ คันนี้ก็จัดใส่เพิ่มให้นะคะ เป็นถาด rack ของ Hamer ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เดี๋ยวนัตตี้จะไปกดให้ดูนะคะว่า เดี๋ยวนัตตี้จะไปเปิดไฟให้ดู ว่าพอเปิดไฟแล้วส่องสว่างขนาดไหนนะคะ อ่า ไฟจะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ไฟเขาจะมีทั้งหมด ด้านหน้าสองนะคะ แล้วก็ซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งนะคะ ตัวนี้ ก็เป็นไฟที่อยู่บนถาด rack ถาด rack ตัวนี้เราสามารถใส่สัมภาระได้นะคะ กระเป๋าจักรยานนะคะ ได้หมดเลย มาดูในส่วนของ ทางด้านนี้กันบ้าง ตัวนี้จะเป็นครอบฝาถังน้ำมันสีดำด้านเช่นกันนะคะ ช่วยในเรื่องของการกันรอย ทางด้านบนนะคะ จะเป็น roll bar เหล็กของยี่ห้อฮาเก้นนั่นเอง มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะคะ แล้วก็ตรงนั้นจะเป็นไฟ แอล อี ดี ให้ด้วยนะคะ ช่วยเป็นไฟส่องสว่างเนาะ ไฟ แอล อี ดี ส่องสว่าง เวลาที่ลูกค้าใส่เกียร์ถอยหลังนะคะ ไฟตัวนี้จะขึ้นให้ แล้วก็ลูกค้าสังเกตว่าตรงขอบเนี่ยค่ะ ขอบกระบะ ถ้าปกติแล้วอะค่ะ Wildtrak กระบะ liner เขาจะมาจากโรงงาน ซึ่งก็จะมีเป็นตัว sport bar ที่มากับตัวรถนะคะ คุมปิดอยู่ทีนี้พอเราถอดตัว sport bar ไปแล้ว มันก็จะเหลือแต่กระบะโล้นๆนัตตี้ใส่ติดตั้งให้เป็นกันรอยนะคะ ครอบขอบกระบะให้กับลูกค้าด้วย อ่า ติดตั้งให้ทั้งหมดมีทั้งหมดสี่ชิ้นเลยนะคะ ก็นัตตี้ห่วงใยในเรื่องของกันการเป็นรอย ซึ่งเราติดตัว roll bar เหล็กด้วยอะค่ะ ก็เลยจะติดตั้งให้ เบ้ารองมือเปิดตัวนี้เป็นเบ้ารองมือเปิดฝาท้ายดาบนะคะ ก็ช่วยในเรื่องของการกันรอยเช่นกัน ฝากระบะท้ายของ Ford นะคะ จะเป็นแบบผ่อนแรงนะคะ ลูกค้าสังเกตว่านัตตี้เปิดฝาท้ายได้ด้วยมือเดียวเลยนะคะ สบายมาก เบามากเลยค่ะ มาดูในส่วนของกระบะ liner ตัวนี้จะเป็นกระบะ liner เข้ารูปมาจากโรงงานแล้วนะคะ ตัวนี้มากับตัวรถเลย ในส่วนของ Wildtrak จะมีช่องเสียบไฟอยู่ทางด้านหลังตรงนู้นให้ด้วยนะคะ มาดูตรงโลโก้กันบ้างนะคะ ในรุ่น Wildtrak โลโก้นะคะ จะมีกล้องถอยหลังหรือกล้องมองหลังให้เราด้วยนะคะ กล้องตัวนี้มันจะขึ้นขณะที่ลูกค้าใส่เกียร์ถอยหลัง เราจะมองเห็นเลยว่าด้านหลังมีวัตถุอะไรอยู่บ้าง หรือว่ามีเด็กยืนอยู่ไหมอย่างเงี้ยค่ะ ช่วยลดอุบัติเหตุให้ด้วยนะคะ แล้วก็สติกเกอร์นะคะคำว่า Ranger เดิมๆของเขาจะเป็นคำว่า Ranger สีดำจะเป็นตัวเล็กๆหน่อยนะคะ ทีนี้คันนี้จัดเปลี่ยนให้ลูกค้านะคะ เป็นคำว่า Ranger สีเทาแบบนี้เลย มาดูในส่วนของกันชนท้ายกันบ้างนะคะ กันชนท้ายก็เป็นของยี่ห้อ Hamer นะคะ มาพร้อมกับห่วงลากจูงสีแดง แล้วก็เป็นตัวนี้จะเป็นหัวบอล หัวบอลลากจูงเช่นกันนะคะ ตัวกันชนเขาจะมีไฟท้ายเป็นเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ ไฟตัวนี้จะขึ้นขณะที่ลูกค้าใส่เกียร์ถอยแล้วก็เปิดไฟเลี้ยวนะคะ ตัวเซ็นเซอร์ค่ะที่อยู่กับกันชนเดิมของตัวรถนะคะนัตตี้ก็จัดเปลี่ยนจัดย้ายมาใส่ให้ที่ตัวกันชนแต่งให้ด้วยใช้งานได้เหมือนเดิมเลยค่ะ ไฟท้ายนะคะก็จัดติดตั้งให้เป็นครอบไฟท้ายสีดำด้านด้วยนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเราไปดูทางด้านในของรุ่น Wildtrak กันบ้างนะคะ ว่า Wildtrak เนี่ยภายในเขาหรูหราขนาดไหนเนาะดูสปอร์ตขนาดไหนนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่นัตตี้จะพาไปรับชมนะคะ ในตัวกุญแจนะคะของรุ่น Wildtrak จะเป็นกุญแจ keyless มาให้แล้วนะคะ ซึ่งตัวนี้ลูกค้าแค่พกกุญแจติดตัวไว้เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวนัตตี้จะสาธิตให้ดูนะคะ ตอนนี้เราทำการล็อกรถอยู่นะคะ แค่ลูกค้าพกกุญแจติดตัวนะคะทำการเปิดรถเราแค่คล้องมือลงไปอ่าแล้วสามารถเปิดรถได้เลยนะคะ แต่ทีนี้ถ้าจะล็อกรถง่ายๆค่ะ แค่ใช้นิ้วปั๊มลงตรงนี่เลยค่ะอ่าตัวนี้คือรถก็จะล็อกแล้วนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูทางด้านในกัน มาดูทางด้านในนะคะของรุ่น Wildtrak กันบ้าง Wildtrak นะคะที่สังเกตเห็นเลยนะคะ เปิดประตูมาจะเห็นเลยก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เดินด้ายสีส้มแล้วก็แต่งตะเข็บสีส้มตรงนี้นะคะ ตรงพนักพิงเขานะคะ จะมีสัญลักษณ์พิเศษเลยจะปั๊มคำว่า Wildtrak นะคะ อยู่ตรงพนักพิง ตรงนี้เป็นเบาะหนังแท้จากโรงงานเลยนะคะ แล้วก็เบาะหนังเขาจะสามารถปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ เดินหน้าถอยหลังแล้วก็ตัวพนักพิงก็สามารถปรับได้ค่ะยกขึ้นแล้วก็ลงได้เลยนะคะ ในส่วนของพวงมาลัย พวงมาลัยของเราก็จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังด้วยนะคะ หน้าคอนโซลก็จะเป็นหุ้มหนังมาให้แล้วนะคะ เป็นสีเดียวกันเลย ที่เกียร์ก็เช่นกันนะคะ แล้วก็ตรงที่วางแขนของตัวรถนั่นเองนะ พวงมาลัยนะคะ จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ จะหนักหน่วงตามความเร็วของตัวรถนะคะ แต่เขาจะเบาขณะที่ลูกค้าจอดรถอยู่กับที่เดี๋ยวนัตตี้ขออนุญาตนะคะ สตาร์ทแล้วก็สาธิตให้ดูดีกว่า ลูกค้าจะได้เห็นภาพนะคะอ่ะขณะที่นัตตี้สตาร์ทรถนะคะ หรือจอดรถอยู่กับที่นั่นเองนะคะ พวงมาลัยสามารถหมุนได้ด้วยนิ้วเดียวนะคะ ตัวนี้เลย แต่ว่าพวงมาลัยของเขานะคะ จะหนักหน่วงตามความเร็วของตัวรถนั่นเองนะคะ เขาจะมีระบบ Cruise Control นะคะ เป็นระบบควบคุมความเร็วนะคะ อัตโนมัติให้กับลูกค้าด้วย ตัวนี้ก็ช่วยช่วยในเรื่องของบางทีลูกค้าขับรถไปต่างจังหวัดนะคะ เราอาจจะเมื่อยล้านะคะ เราสามารถตั้งตัวนี้ได้เลยเดี๋ยวนัตตี้จะมีอธิบายการใช้งานนะคะ ขณะที่ส่งมอบรถให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ตัวนี้ไม่ต้องกลัวค่ะว่าจะใช้ไม่เป็นนะคะ แล้วก็ปุ่มนะคะ ที่พวงมาลัยจะเป็นปุ่มมัลติฟังก์ชันอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าเลยนะคะ ตัวนี้ทั้งสองฝั่งเลย เรามาดูในส่วนของหน้าจอกันบ้าง ตัวนี้หน้าจอของเขานะคะจะเป็นหน้าจอสัมผัส ขนาด แปด นิ้วนะคะ สามารถเชื่อมต่อ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay ได้เลยนะคะ ตัวนี้ ในรุ่น Wildtrak ตัวหน้าจอของเขาจะมีระบบ เนมาให้ด้วยนะคะ เป็นระบบนำทางนั่นเอง แล้วก็จะมีเป็นระบบนะคะช่วยเหลือฉุกเฉิน ซึ่งมีแค่ค่ายเดียวเท่านั้นนะคะ ในกรณีที่ลูกค้าเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ไว้แล้ว หากเราเกิดอุบัติเหตุนะคะ แอร์แบ็กแตกนะคะ หรือระบบการจ่ายน้ำมันถูกตัด ระบบตัวนี้ที่เราเชื่อมต่อไว้เขาจะโทรไปที่หน่วยแพทย์ฉุกเฉินหรือเบอร์ หนึ่งหกหกเก้า ให้กับลูกค้าเลยนะคะ ในส่วนของระบบไฟรุ่น Wildtrak ก็จะเป็นไฟหน้าอัตโนมัตินะคะ ที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ กระจก มองหลังอัตโนมัติ ตัดแสงอัตโนมัติเช่นกันนะคะ ตัวนี้ก็ถือว่านะคะออปชันเขาให้มาแบบครบครัน แล้วก็อำนวยความสะดวก แล้วก็ safety เรื่องความปลอดภัยให้ด้วยเลยนะคะ ก็นัตตี้พาชมนะคะสำหรับชุดแต่งรอบๆคันของเจ้าคันนี้กันไปแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะเข้าตาลูกค้าท่านใดกันบ้างเนาะหรือลูกค้าอยากได้ชุดแต่งนะคะ ที่เป็นแบบของตัวเองอยากเลือกแบบเองนะคะนัตตี้สามารถจัดให้ได้เลยนะคะ ฝากด้วยนะคะ อย่าเพิ่งจองรถกับใครนะคะ ถ้ายังไม่ได้คุยกับนัตตี้เดี๋ยวนัตตี้นะคะ จะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ที่ด้านล่างใต้คลิปนี้เลยนะคะ จะมีทั้งเบอร์โทรลิงก์ไลน์นะคะ แล้วก็เพจ Facebook นะคะ M and N Ford ฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้กับนัตตี้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยจะเป็น location ของโชว์รูมที่นัตตี้ปฏิบัติงานอยู่ปัจจุบันนี้นะคะ เป็น Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ โชว์รูมที่มียอดขายอันดับหนึ่งถึงห้าปีซ้อนกันเลยทีเดียวค่ะ ลูกค้ามั่นใจในเรื่องของการซื้อขายรถและการบริการจากนัตตี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะนัตตี้ต้องขอจบรีวิวเจ้าคันนี้ไปก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่ะ ต้องเตรียมรถเพื่อที่จะไปส่งมอบรถให้กับลูกค้าถึงหน้าบ้านที่จังหวัดศรีสะเกษกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับวันนี้นัตตี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ